โย่เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมเอเคครับ สนามเบเบดอย่างนี้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับผม คลิปนี้ไม่ใช่คลิปวิดีโอเบเบดถึงแม้ว่าเราจะมาถ่ายกับสนามเบเบดนะครับ ผมเอาออกแล้วกัน ถามว่าคลิปนี้คืออะไรนะครับ วันนี้เราก็มาเปิดกล่องกันอีกเช่นเคยนะครับผม เห็นชื่อคลิปก็คงจะรู้แล้วว่าคืออะไรนะครับผมนี่ก็คือ Nendoroid ตัวแรกในชีวิตของผมครับ Rice Shower นั่นเอง จริงๆเนี่ยผมอาจจะซื้อตั้งแต่ประกาศแล้วล่ะนะครับผมแต่ว่าไม่มีตังค์นะช่วงนั้นก็เลยไม่ได้ซื้อแล้วประกอบกับว่า เบเบดครับ ผมซื้อเบเบดเยอะมากอย่างที่เห็นนะครับ หมดไปกับเบเบดนะเกือบหมื่นครับ แต่ผมไม่มีโอกาสได้ซื้อ Nendoroid Rice Shower ที่ผมอยากจะซื้อเลยนะครับคือต้องบอกก่อนตัวละครที่ผมชอบที่สุดที่สุดเลยไม่ว่าจะจากเรื่องไหนๆคือ Rice Shower ครับ อันนี้ให้ที่สุดเลย แล้วผมก็เก็บสะสมของ Rice Shower เยอะมากๆนะครับ อย่างที่ได้ดูกันไปในวิดีโอตัวเก่า ใครยังไม่ได้ดูก็ฝากไปกดดูด้วยนะครับผม วันนี้เราก็สั่งมานะครับกับ Nendoroid Rice Shower เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวมันเสียเวลานะฮะ ซึ่งจริงๆ figure น้องข้าวผมจะขาด สองตัวนะครับ ก็ตามที่วิดีโออันเก่าผมได้พูดไว้นะครับ ขาด สองตัว ตัวนั้นนี่ถ้ามีโอกาสนะ จะซื้อแต่ว่าราคามันแพงมาก มากๆครับ ไหนดูซิ ว้าวอ้า <laughs> โอ้ยน้อง มีใบเงื่อนไขการเคลมสินค้านะครับ อ่ะ โอเค อย่างที่บอกว่าไม่เคยซื้อ Nendoroid เลยนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีตัวที่ผมอยากจะได้อยู่แล้วอ่ะ คือผมไม่ได้เก็บทุกลายนะ บางคนแบบว่าเอาตัวนู้นตัวนี้มาให้ดูสนใจไหมซื้อไหม คือถ้าผมเก็บทุกอย่างเนี่ยก็ไม่มีตังค์แดกกันพอดีนะ พูดตรงๆ ถูกป่ะ ผมก็เก็บแค่แบบ ตัวที่ผมอยากได้อ่ะ เท่านั้นอ่ะนะครับผม ซึ่งน้องข้าวก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ มันแกะยากมากเลย เขาห่อมาดีเกินหรือเปล่าวะ อืม อืม โอเค มาแล้ว ว้าว อุ้ย น่ารักว่ะ นี่ครับ Good Smile นะครับผมของ Good Smile นะฮะ Rice Shower สองหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับผม สวย สวยมากๆ อ่ะมา แกะกันเลยดีกว่านะครับผม แกะตรงไหนเอ่ย เรามายนโฉมความงามของน้องกันนะครับผม ผมไม่รู้เลยนะว่าเขามี part อะไรมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม ชึบว้าว นี่หรือ Nendoroid มีใบมาให้ด้วยนะครับ เป็นคู่มือบอก part ต่างๆนะครับ ก็จะมี body น้องข้าว แขนนะครับผม part แขนอย่างละสอง part นะครับ แล้วก็มีมีดให้ด้วยนะครับ เผื่อจะ pose ท่าน้องข้าวแทงหน้านะครับ มีดอกไม้ด้วย มีตาไฟนะครับ มี part ตาไฟให้ด้วยติดยังไงก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็มี part อันนี้ part อะไรวะ part อะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีหน้าให้สองหน้านะครับผม อันนี้ต้อง อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง เปิดได้เลยนะ ว้าอุบะมีฐานรองให้ด้วยนะครับ อยู่ข้างล่างนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูฐานรองนะครับ เพราะว่า part ตรงนี้เขาหล่นมาแล้วนะ อันนี้ดู part ตาไฟก่อน ตาไฟ ตาไฟ เห็นปะเออ ตาไฟนะครับผม แต่ทำไมเราถึงรีบดูตาไฟล่ะ เรามาดูตัวน้องก่อนดีกว่าไหมนะครับ โอ้โห Amazing สวยสวยสวย อะไรมันหล่นไปว่าเมื่อกี้ อ๋อมีดมันอยู่ในปอกครับ มันเป็นมีดแบบในปอก เผื่อแบบว่าเราจะทำ part มีดในปอก part มีดนอกปอกอะไรเงี้ย ผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Nendoroid ขนาดนั้นเลยนะ ต้องบอกก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาพลาสติกออกมาให้หมดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปใหม่ทีเดียวนะครับผม โอเค สักครู่หนึ่งนะ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมเอาทุกอย่างออกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะน้องข้าวเป็นไงนะ จริงๆตรงนี้เนี่ยมันติดได้นะ เออ มัน มัน มันติดได้นะ แต่ว่ารูมันเล็กนะ แล้วผมอย่างที่บอกไปเวลาแกะอะไรใหม่ๆนะเป็นคนมือสั่นนะครับผม ก็เลยห้อยไว้อย่างนี้นะครับผม เป็นไง ดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับผม สวยนะ นี่ สวยเลยนะครับ สวยเลย ตัวใหญ่มากนะครับผม ตัวใหญ่มากๆนะ เออ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู part ต่างๆที่เขาให้มากันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม เริ่มจาก part ลูกตานะครับผม อ๋อ ลูกตานี่เหมือนกับว่าเขาจะมีรูตรงนี้นะ ไม่รู้เห็นไหม นี่นี่มันจะมีรูนะครับ เออ แล้วก็ part หน้านะครับ มีสอง part นะครับผม ก็จะเป็นหน้าแบบยิ้มนะ ยิ้มแบบเกรงใจหน่อย แล้วก็แบบโกรธนะครับผม หน้าโกรธๆหน่อย ดูมุ่งมั่นหน่อย เออ นะครับ แล้วก็ part แขนครับผม ก็จะมีแขนแบบนี้นะครับ นี่ เป็นแขนแบบไม่มีมือนะครับ เพราะว่ามือคือตัวนี้นะครับ นี่ มือคืออันนี้นะ เออ เอ้ย อันนี้ขา ไม่ใช่มือ อันนี้ part ขานะ part ขา อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้มี part part มือเปล่าให้นะครับผม part หนึ่ง แล้วก็มีดอกไม้นะครับ เป็นดอกกุหลาบนะครับผม เป็นดอกกุหลาบนะ แล้วก็มือแบบมือตั้งอย่างนี้นะครับ เอาไว้ใช้กับวิ่งนะครับผม แล้วก็มือแบบนี้นะครับผม นี่นี่ อันนี้เอาไว้กำกับกุหลาบนะครับผม ใส่กุหลาบได้ นี่เห็นไหมเออ นะครับ อ่ะ น่ารักนะครับ แล้วก็มีฐานมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะฐานกันก่อนดีกว่านะครับผม จริงๆผมควรจะต้องแกะฐานก่อนนะ โอ้ ตรงฐานเนี่ยมี part มาให้อีกนะครับผม เหมือนกับว่ากล่องมันจะไม่พอนะฮะ ก็เลย ให้ part มาเพิ่มนะครับ กับตรงฐาน เท่าที่เห็นนะครับ ก็จะมีหูนะครับผม เป็นหูแบบว่าหูพับหน่อยนะครับผม เป็นหูพับหน่อยนะฮะ นี่เห็นไหม เป็นหูพับหน่อยนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรวะ นึกถึงแบบราวสนามอ่ะ <laughs> นะครับผม อ่า แล้วก็มีตัวที่หนีบนะครับผม ที่หนีบขาตั้งนั่นแหละ เอาเป็นว่าขาตั้งนะครับ แล้วก็มีฐานนะครับผม ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสกรีน ไม่มีใดๆทั้งนั้นนะครับ เขียวๆ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น part น่าจะ part มืออีกอันหนึ่งนะครับผม อืม ใช่เหรอวะ มันแต่มันมีรูปหน้ายิ้มด้วยนะ น่าจะเป็นเหมือนอะไรกูสมายสักอย่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ โอเค มา เดี๋ยวเราลอง ผมลองจับน้องโพสท่าหน่อยดีกว่านะครับผม วิธีการเปลี่ยนนะครับ ตรงส่วน อ่า ใบหน้าของน้องนะครับ ก็เปลี่ยนง่ายนะ เหมือนกับเล่นกับ Figuarts เลยนะครับ ก็คือแงะตรงนี้ออกมานะฮะ นี่เห็นไหม เขาจะถอดได้ปุ๊บ อ่า แล้วเราก็เปลี่ยนหน้านะครับ เปลี่ยนหน้าได้ เหมือนกันเลย เหมือนกับของ Figuarts เลยนะครับผม แล้วก็ใส่ผมไปนะครับ แค่นี้เองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนหูด้วย เปลี่ยนหู เปลี่ยนหู นี่หูเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ หูพับเห็นไหม เออ น่ารักนะครับ อ๋อ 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 โอเค โอเค ผมเข้าใจละ ใส่กลับไปก่อน แล้วเราก็ดึงมาแต่ ข้อมือตรงนี้นะครับ ดึงออกมา เพื่อที่เราจะเปลี่ยน part นะครับ ไปใส่มืองออย่างนี้ อ่ะ โอเค ได้เรียบร้อยนะครับ ผมไปจัด pose มาประมาณนึงอยู่นะ นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันติดยากมาก ผมเลยปล่อยคาไว้ก่อน <laughs> นะครับผม แต่เป็นไง น่ารักมากๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปตั้งโชว์นะครับผม ก็คลิปนี้คงประมาณนี้กันสำหรับ เอ่อ Nendoroid Rice Shower นะครับผม ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับผม โอเค ก็ part นี้ขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้าครับ น้องข้าวน่ารัก
หากเพื่อนๆกำลังมองหาเลนส์แว่นสำหรับใช้เล่นกับ Meta Quest สาม ผมขอแนะนำเลนส์จากค่าย VR Rock เลยครับผม หากเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องสายตานะครับ เพื่อนๆสามารถนำค่าสายตาไปกรอกในคำสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับผมสายตาปกติดีนะ เลนส์แว่น วี อาร์ เนี่ยก็จะช่วยป้องกันตัวเลนส์เครื่องได้อีกด้วยนะครับผม และเขาไม่ได้มีแค่เลนส์ของ Meta Quest นะครับเขามีของรุ่นอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น พี เอส วี อาร์ Pico โฟร์ นะครับ Valve Index หรือเลนส์สำหรับ Xreal ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีออปชันเสริมให้เพื่อนๆเลือกด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลนส์แบบแม่เหล็กหรือว่าเลนส์แบบตัดแสงสีฟ้าก็มีเช่นเดียวกันนะครับ และพิเศษครับสำหรับผู้ชมช่องของผมนะครับผมเพียงกรอกโค้ด AlexKuNTH และรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับผม โดยวิธีแรกนะครับคือการสมัคร member นะครับผมมีตั้งแต่ราคา ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท และ ห้าสิบ บาทครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับคือการใช้ลิงก์ Shopee ของผมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาลิงก์ Shopee ของผมเนี่ยไปซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการเลย ก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวแล้วนะครับผม ส่วนวิธีที่สามนะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะ donate ตรงมาได้เลยนะครับผมอันนี้คือ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ของผมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ donate ให้กันโดยที่ไม่ต้องผ่าน YouTube นะครับก็สามารถที่จะมา donate ให้กันตรงนี้ได้นะครับผม part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ